สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมจะให้ความรู้ในเรื่องของนะคะเวลาเปิดและปิดทำการของตลาด Forex นะคะซึ่งหลายท่านก็อาจจะทราบแล้วแล้วก็สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ที่กำลังสนใจนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแพมด้วยนะจ๊ะนะสำหรับในเรื่องของเวลาเปิดปิดของตลาดนั้นมีความสำคัญนะคะทำให้เรารู้ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายจะมากหรือน้อยนะหลายท่านก็คงจะงงโอ๊ยโค้ชมันเกี่ยวยังไงเกี่ยวสิคะทุกคนนะคะในช่วงเวลาของตลาดที่มีการซื้อขายคึกคักอะค่ะก็จะทำให้กราฟมันวิ่งเยอะมากขึ้นวิ่งจุดดีขึ้นหมายถึงจุดการวิ่งมันจะเยอะขึ้นเช่นนะคะในช่วงเช้าอาจจะวิ่งนะคะห้าร้อย สามร้อยจุดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแบบเออสองชั่วโมงค่อยวิ่งห้าร้อยจุดอะไรแบบนี้นะคะแต่นะคะในช่วงภาคบ่ายเนี่ยอาจจะวิ่งชั่วโมงละสามร้อยถึงห้าร้อยจุดได้นะคะแล้วก็ในช่วงของตลาดอเมริกานั้นอาจจะเป็นห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยจุดเห็นไหมคะในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาค่ะจะทำให้รู้ได้เลยว่านะคะมีนะคะปริมาณแรงซื้อขายที่นะคะต่างกันไปเพราะว่าช่วงของการเปิดตลาดนะคะตลาดจะคึกคักต่างกันว่างั้นอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ตลาดแรกเลยค่ะตลาดออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียจะเริ่มตั้งแต่ตีห้าจนถึงนะคะสิบสามนาฬิกาเมืองไทยนะอันนี้เป็นเวลาเมืองไทยนะคะแล้วก็ตลาดญี่ปุ่นค่ะก็จะเริ่มอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าโค้ชแพมจะชอบเทรดนะคะในเวลาเจ็ดโมงและแปดโมงซึ่งก็จะเป็นตลาดญี่ปุ่นเปิดตอนเจ็ดโมงถึงสิบสี่นาฬิกานะคะแล้วอีกให้อีกข้อมูลหนึ่งค่ะว่าตลาดจีนนะตลาดจีนเดี๋ยวนี้เทรดเดอร์จีนก็เยอะแน่นอนประเทศจีนนะคะผู้คนหรือว่าเทรดเดอร์ก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะตลาดจีนจะเริ่มที่แปดโมงนะคะแปดโมงถึงสิบห้านาฬิกาอันนี้โค้ชแพมเสริมให้ไม่มีในภาพนี้นะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นตลาดของยุโรปนะคะยุโรปอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าโค้ชแพมอาจจะชอบนะคะเทรดเจ็ดโมงแปดโมงก็คือโค้ชแพมชอบเทรดตลาดญี่ปุ่นและตลาดจีนและก็นะคะในช่วงเวลาต่อมาก็จะเป็นตลาดยุโรปซึ่งโค้ชแพมก็ต้องบอกว่าโค้ชแพมเทรดตลาดยุโรปนะคะยุโรปก็คือสิบสามนาฬิกาถึงสามทุ่มแต่ช่วงเวลาคึกคักคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะสิบสามก็คือนี่เลยยุโรปต่อมาก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ก็จะเริ่มที่สิบสามถึงสามทุ่มเช่นกันแล้วก็นะคะต่อไปจะเป็นตลาดอังกฤษนะตลาดอังกฤษก็จะเริ่มบ่ายสองโมงถึงสี่ทุ่มเห็นไหมคะในช่วงบ่ายที่โค้ชแพมเทรดคืออะไรก็เป็นตลาดยุโรปสวิตและอังกฤษนั่นเองนะคะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเห็นไหมคะในช่วงของเวลาที่จะคึกคักและกราฟทองจะวิ่งในช่วงของตลาดบ่ายโมงเนี่ยจะวิ่งประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยจุดนะคะในแท่งชั่วโมงนะแล้วแต่วันนั้นจะวิ่งมากวิ่งน้อยกำหนดไม่ได้แล้วแต่เลยนะจ๊ะโอเคและสุดท้ายนะสำคัญไฮไลท์เลยในเรื่องของตลาดอเมริกาจ้านะคะตลาดอเมริกาจะเริ่มนะคะตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึงตีสามนะแต่ช่วงที่ซื้อขายคึกคักก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาและก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะหรือว่าหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มบ้านเรานั่นเองสำหรับใครที่อยู่ประเทศไทยต้องบอกว่าคุณโชคดีมากนะคะในช่วงของการซื้อขายที่คึกคักก็คืออยู่ในช่วงเวลาที่เป็นกลางวันและก็เป็นตอนเย็นของบ้านเราแล้วเราก็ได้นอนพักผ่อนแบบเป๊ะมากนะคะดังนั้นนะคะช่วงเวลาของการเทรดนะคะมีความสำคัญมากจะทำให้เรารู้ว่าตลาดไหนเปิดและตลาดไหนตรงไหนมันจะคึกคักตรงแบบเวลาเท่าไหร่ ผู้คนจะทำการซื้อขายมากขึ้น และทำให้เราเข้าไปซื้อขายได้ตรงช่วงเวลา ไม่ต้องเฝ้ากราฟตลอดเวลา อย่างเช่นบางคนโค้ชค่ะพี่ทำงานทั้งวันเลย ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนสี่โมงเย็นพี่ทำงานประจำค่ะ ไม่มีเวลาเทรดหรอกค่ะโค้ชนะคะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเทรดตอนเย็นก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ พี่ก็ไปรอเข้าตลาดอเมริกาอย่างเดียวนะ ได้เงินเดือนประจำแล้วก็หาอาชีพเสริม คนอื่นเขาต้องไปทำอาชีพโน้นอาชีพนี้ขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเหมือนอดีตโค้ชแพมเลย แต่ว่าพี่นั้นมีความรู้ในตลาด Forex พี่ก็สามารถมานั่งดูกราฟในช่วงของตลาดเย็นอเมริกาค่ะ ก็มาทำกำไรในช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมได้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดนะคะก็ศึกษาหาความรู้เยอะๆนะคะ ต้องบอกว่านะคะการที่เราศึกษาความรู้เยอะนั้น และฝึกฝนตัวเองเยอะนั้นจะทำให้เรานะคะเป็นคนที่มีรายได้ในเรื่องของการเทรดได้มากขึ้น แต่ต้องบอกว่าจะต้องฝึกฝนเยอะจริงๆค่ะ และศึกษาหาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้มาก แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในตลาดนี้มาก ตลาดนี้นะคะ ถ้ารู้น้อยนะคะ จ่ายตลาดนะคะ จ่ายให้ตลาดค่ะ แต่ถ้ารู้มากได้จากตลาดค่ะ อันนี้โค้ชแพมก็ฝากไว้นะคะ ฝากติดตามนะคะโค้ชแพมได้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok และก็ YouTube นะคะ ใครที่มาใหม่นะคะ บอกว่าโค้ชหนูไม่มีเงินเรียนนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเรียนฟรีที่ช่อง YouTube ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย คลิปค่ะ ท่านสามารถเรียนตั้งแต่อดีตที่โค้ชแพมเริ่มสอนจนถึงปัจจุบันได้นะคะ นั่งดูไปเลยจ้า หนึ่งพันหกร้อย คลิปนะคะสำหรับความรู้นะคะที่มีฟรีๆนะคะ ฝากไว้ให้กับลูกหลานชาวไทยและทั่วโลกนะคะ สามารถนะคะเอาความรู้นี้ไปศึกษาหาความรู้และก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมเพื่อทำกำไรในตลาด Forex ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ค่อยทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ธนโรจน์สองสามสี่โค้ชธนโรจน์นั่นเองจ้าโอเค นี่คือนะคะช่วงเวลาเปิดปิดของตลาด Forex นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok และช่องทาง YouTube สาม ช่องทางโซเชียลที่โค้ชแพมนะคะได้ให้ความรู้ค่ะ คลิปนี้โค้ชแพมนะคะจะฝากความรู้ให้กับทุกท่านค่ะ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชแพมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ